เติมเกม Garena Delta Force ไม่ว่าจะคอมหรือมือถือสุดคุ้ม ราคาถูกกว่าใครได้แล้วที่ richmanshop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวผ่อนได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มีเกมชั้นนำมากมาย เติมเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด สิบ เดือน เติมไลน์มีทีมงานคอยดูแล จะปัญหาหรือโปรไหนก็ไม่ต้องกังวล เติมเกมถูกเข้าไวผ่อนได้มีเงินคืนที่ richmanshop สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในเกม Delta Force Mobile นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นตัวแทงนะ แล้วก็ปืนที่ผมใช้เป็นปืน SCAR นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ อันนี้ผมก็ยังแต่งไม่ครบต้องเก็บเลเวลอีก เก็บมาลุย แต่ตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะยี่สิบนัดเอง
注意，
ผมมีแค่ยี่สิบนัด
据点Alpha 遭到攻击。
ต้องยิงต้องยิง อุ้ยเรียบร้อย โคตรนิ่ง โคตรซิ่ง เฮ้ยเฮ้ยมันมีคนอยู่ตรงนี้ คิวนี้คืออะไรอ่ะ
正在布设陷阱。
敌军入侵了据点 Alpha。
เอ้า มัวแต่งง skill
我还有仗要打，
คือ skill มันใช้ยังไง
该镇住他们了。
เออเออ
镇到敌人了。
อุ้ย โอ้โห เราตรงนี้โดเวกเตอร์รูด
感谢。
ผมจะรู้ว่า skill มันใช้ยังไงบ้าง
生活陷阱就位。
ลองปา แล้ว อุ้ย โดนรถถังยิง
敌军袭击了我方的一个据点。
เดี๋ยวขอไปสำรวจ skill แป๊บ
坚守该区域，竭尽所能阻止敌军。
ปาไปปุ๊บ แค่เนี้ยหรอ แล้วไอ้เนี่ยคืออะไร ซ่อมรถถังเนี่ยเหรอ โอเค ช่างมัน เราไม่ต้องใช้หรอก ลุยหนึ่งดอก บึ้ม ไม่ตาย ไม่ระเบิด บึ้ม เอ้า ไม่ระเบิด ไม่โดนเหรอ
敌军损失很小，目标很明确，继续战斗，确保该区域安全。
มันย้อยวะ <laughs> มิสไซล์ย้อย โอเค นี่คืออะไรน่ะ
我来压制他们。
อ๋อ เป็นคลื่น โอเค เข้าใจละ
注意，据点 Alpha 遭到攻击。
โอ้โห ไม่โดนอีกแล้ว
好险！
อุ้ย เจ็บ เจ็บ เจ็บ
注意，据点 Alpha 遭到攻击。
โอ้ย เกินไปเพื่อน อุ้ย โอ้โห มัวแต่เล่น อาร์ พี จี ผมว่าเราต้องไปยิงคนบ้างแล้วล่ะ เราเป็นฝ่ายกัน
坚守该区域，竭尽所能阻止敌军。
เรียบร้อย เติมช้าจัง เฮ้ย ติดเลยเนี่ย เอ้า เอ้า ก็ว่าติดอะไร ไปไป
注意，
已部署生物
据点Alpha
คืออะไรไม่รู้
陷阱。
遭到攻击。
ปาไปก่อน อืม กระสุนน้อยไป อุ้ย ทำไมสกายกระสุนน้อยจังวะเนี่ย
无人机启动，
注意，据点 Alpha 遭到攻击。
幸好老天保佑，
อุ้ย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  รถถัง
有人的耳膜炸了。
มาอีกแล้วเหรอ โอเค ต้องสูงกว่านี้อีกเหรอ
注意，据点 Alpha 遭到攻击。
ไม่โดน ประมาณไหนวะน่ะ เฮ้ย แบบนี้โดน สวนหมดแล้ว
老天保佑你！
ต้องเติมไปก่อน โดนไหม โดน โดน โดน
注意，据点 Alpha 遭到攻击。
โดนไหม โดน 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 <laughs> แต่เอ้ย จะเมื่อไหร่จะระเบิดเนี่ย กระสุนหมดอีก อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
注意，据点 Alpha 遭到攻击。
อุ้ยอย่าบังอย่าบังโดนสวยสวยหมดอีกแล้วเพื่อนอ้อยอ้อยเจ็บโดนดิอุ้ยโดนโดน
已标记敌方高威胁单位，
ดอกเดียวดอก โดนโดน
不惜一切代价摧毁他们，
โอ้ยไม่ระเบิด
消除威胁。
โอ้ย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 เจ็บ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 ยิงหน่อยได้ไหมอ่ะโดนนะ
注意，据点 Alpha 遭到攻击。
เอ้า
我的天！
อุ้ยอุ้ยมันเอาวะมันเอาวะเออนั่นแหละไม่มีกระสุนแล้วเพื่อนเฮ้ยขัดใจกับกระสุนจริงๆกระสุนน้อยเกิน
据点 Alpha 已被敌人清空。
อุ้ยโอเคสวยมีเติมกระสุนยังเพื่อนต้องการกระสุนรถถังมันมาแล้ว
作战时间过半，保持警惕，行动继续。注意，据点 Alpha 遭到攻击。
แตกหนึ่งแตกสอง
差点完蛋！
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 สะดุ้งสะดุ้ง
敌方已清空据点 Alpha。
ว่า SCAR แรงนะ
敌方兵力剩余不多，行动继续。
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอเจอเจอกระสุนแล้ว
敌军袭击了我方的一个据点。
เติมสนเติมสน
敌人眩晕了，趁现在！好配合！有人倒下了！
โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 
敌方已濒临崩溃，战斗继续，确保我方获得最后的胜利。
แตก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  เฮ้ยมันยังขับรถ ทะลึ่งทะลึ่งไม่โดนว่ะ
注意，据点 Alpha 遭到攻击。
เพื่อนวางกระสุนตรงนี้หน่อยได้ไหมอ่ะ อุ้ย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 สะดุ้งสะดุ้ง
战略信标已部署。收到，炮击即将抵达。
ต้องการกระสุนอ้ออ้อ นี่นะ <laughs> ยิงฟรียิงฟรี เฮ้ยมุมนี้โคตรเอาเลย
敌人正在袭击我们的据点，
อุ้ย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 มันรู้ปะเนี่ย
驱逐他们！
กระสุน กระสุนแป๊บนึง ตรงนู้น
敌军正在进攻据点 Alpha。
โอ้ย มองไม่เห็น อยากได้ แต่ได้แท่นที่วางกระสุนนะมันไม่มีใคร
我们必须不惜一切代价守住阵地，
เล่นตัวนั้นตัวหมอเลยเหรอ
立即行动！
วางกระสุนให้หน่อย
立即构筑新的防线，
โอ้โห
阻止敌军攻占该区域。
มันดักตรงนี้เลยอ่ะ เฮ้ย เราชนะแล้ว <laughs> กัน กันอย่างโหด
敌人清空了我方据点，即刻反攻，迅速撤离到下个区域进行防御。
อืมโอ้ย แรงจัง อุ้ย มือมันแรงอุ้ยมันยึดได้เหรอ
已标记敌方高威胁单位，立即摧毁，推进战局。
มันยึดได้ป่ะทุกคน มัวแต่ อาร์ พีจี
收到，载具已运往目标地点。
อืม อาร์ พี จี ย้อยว่ะ
敌方兵力不多了，守住防线。
มันยิงไม่โดนใครแล้ววะ อาร์ พี จี ไม่โดนต้อง เอ อาร์ แล้วแหละ
敌军正在进攻据点 Bravo 二。敌军正在进攻据点 Bravo 二。
อุ้ยปืนดีดปืนดีดอุ้ยหลัง โดนหลังเลย เฮ้ยมันมาสิงก็ มันมาสิงที่ว่ะ จะกดออกไปติดเลยปัดเลยปัญญาอ๋อกดไปติด
敌人还在负隅顽抗，确保胜利属于我们。
โอ้โอ้เจ็บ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 
敌军正在进攻据点Bravo 一。据点 Bravo 一已被敌人清空，不要放松警惕。
เจอรถอีกแล้ว เอามัน
注意，据点 Bravo 二遭到攻击。
บนหัวเปล่า เรียบร้อย อุ้ย ลูกซองเต็มหน้าเลย
注意，
เกือบแล้วเกือบแล้ว
据点Bravo 一已被友军控制，继续前进。坚守该区域，竭尽所能阻止敌军。注意，据点 Bravo 一遭到攻击。
โอ้ย เฮ้ย จะกดเลงกดไม่ติด กดติดนะ แต่มันแบบ มันไปโดนปุ่มวิ่งเร็วไง มันมีให้ปรับปะวิ่งเร็วจะขัดการเล็งเอาออกไง
收到，炮击即将抵达。
อุ้ย อุ้ย ตรงนี้มันมืดอ่ะ อุ้ย
据点 Bravo 一已被敌人清空，不要放松警惕。友军已成功占领了敌方据点 Bravo 二，
ไม่โดนหรอก
进攻下个据点。
โอ้ย
敌方已攻占了据点 Bravo 一，
โอ้ยจะปีนทำไมเนี่ย โอ้โห
配置，友军部队正在攻占敌方据点，跟上他们的步伐。
จะลงก็ปีน
敌人清空了我方据点，即刻反攻。我们别无退路，夺回防线，全力反击。
ปืนต้องเลเวลห้าสิบกว่าถึงจะเพิ่ม magazine ได้อะ
炮兵齐射已就绪。区域烟雾已就绪。
友军部队正在进攻据点 Bravo 一，
เอาวันเพื่อนเอาวัน
加强火力支援。注意，Bravo 区域已被敌军控制，留给我们的机会不多了。
无人机就位。震荡取消了。
ติดเหรอ ไหนๆก็จะตายแล้วเพื่อน โอ้ยขออีกสักตัวก็ไม่ได้ ถ้าแค่กระสุนไม่หมดนะรูดอีกตัวหนึ่งได้อยู่
注意，禁止进入非战斗区域。
กระสุนหมดซะก่อน
坚守该区域，竭尽所能阻止敌军。
โอเคสวย
敌方伤亡惨重，继续战斗，守住该区域。
ไม่ไม่ไม่ล้มหรอต้องกี่นัดอะ โอ้ยรถอีกแล้ว เบื่อจริงๆ เจ็บจัด เฮ้ยหัวใครวะ ยิงฟรีแล้วกันตรงเนี้ย โอ้โหโคตรแรง เฮ้ย เลเวลขึ้นไปเลยเว้ย ปั๊มเวลได้ ปั๊มเวลได้ทุกคน
敌方已濒临崩溃，战斗继续，确保我方获得最后的胜利。
สวย ลบลบลบ ลบ โอ้โห อย่างเอา
注意，据点查理遭到攻击。
ไม่ลบ ขาหักไป ยี่สิบนัดต้องเล่นสไตล์นี้ เฮ้ย นิ้วโดนตวัด เฮ้ย มันจะชุบ มันจะชุบ เฮ้ย กระสุนหมด
敌人正在袭击我们的据点，驱逐他们！
โอ้ยโอ้ย อุ้ย เพื่อน <laughs> มันตกใจ มันตกใจ กระสุนหน่อยเพื่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย ถอยแล้ว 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 โอ้ย ตวัดไม่ไป มีสองตัวอีก โอ้ กำลังยิงมันๆเลยเมื่อกี้ อย่างเพลิน อุ้ย แต่มันแรงจริงนะ แป๊บเดียวล่วงแล้วก็โคตรนิ่งอ่ะ
坚守该区域。
เอ้า ชนะเลย เฮ้ย เฮ้ย สนุก สนุก ปืนนี้สนุก ลองเล่นดูทุกคน SCAR เป็นอีกทางเลือก จริงๆเกมนี้มันดีทุกปืนเลยนะ มันอยู่ที่เราเล่นจริงๆอ่ะ ผมฆ่าไปได้กี่ตัวละ ห้าถึงห้าสิบไหม มาแต่เล่น อาร์ พี จี ไง ยิงรถอย่างเดียว กี่ตัวนะ เฮ้ย แต่มันมันจริงยิงมัน สามสิบห้าตัวเอง โอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า